สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับก็จะพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธปืน ซึ่งคอนเทนต์หรือหัวข้อในวันนี้ที่ผมเนี่ยกำลังจะพูดบอกต่อไปเนี่ยเป็นหัวข้อที่ผมเนี่ยคิดเอาไว้อยากจะทำเนี่ยนานแล้ว เป็นไอเดียมาจากครูเอกหัวหน้าชมรมแทคติแอร์นะครับก็มีการพูดคุยกับผมเอาไว้สักช่วงเวลาหนึ่งบอกว่าในการเปรียบเทียบตัวปืนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปรียบเทียบได้ยาก ถ้าเป็นปืนโมเดลที่ใกล้เคียงกัน เช่น ปืนก๊อกสิบเก้า ไปเทียบกับ ซี แซด พี สิบสี่ อันเนี้ยเทียบกันได้ค่อนข้างสูสีนะ เพราะว่ามิติใกล้เคียงกัน ความจุกระสุนใกล้เคียงกัน ขนาดของกระสุนใกล้เคียงกันนะครับ หรือจะเป็นปืนอื่นๆนะที่มีความใกล้เคียงกัน อันเนี้ยเทียบไม่ค่อยยาก แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นปืนที่อาจจะมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ยกตัวอย่างนะครับ ที่กำลังเห็นอยู่ ทั้งสองกระบอกนะครับ กระบอกแรกคือปืนหักลำไทยประดิษฐ์นี่นะครับ กระบอกนี้ นะ จับถือปืนนะครับ นิ้วอยู่นอกกลไก หักลำกล้องนะครับ ตรวจเช็ค ปืนปลอดภัยนะครับ เนี่ย กระบอกแรก ถ้าจะนำมาเทียบกับปืน ซี แซด Shadow วัน นะครับ กระบอกนี้ นะ จะเป็นอย่างไรนะครับ ตรวจสอบความปลอดภัยนะครับ ดูให้ดี ปืนปลอดภัย ลดนกลง เนี่ย ทั้งสองกระบอกนี้ถ้าจะนำมาเปรียบเทียบกัน โอ้โห ต่างกันโดยสิ้นเชิง ทั้งเรื่องของ ขนาดกระสุนปืน เรื่องของการใช้งาน ระบบบริหารกลไก เรียกว่าสุดขั้วเลยนะ เดี๋ยววันนี้ ก็จะพูดคุยประเด็นนี้ให้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสเปคตัวปืนแบบคร่าวๆกันนะครับ กระบอกแรกคุ้นเคย นะกับคนที่นิยมชื่นชอบอาวุธปืน ก็คือเป็นปืนขนาด เก้ามิลลิเมตรนะครับ กึ่งอัตโนมัติ ความยาวลำกล้องก็ประมาณสัก สี่ถึงห้า นิ้วนะ อยู่ในช่วงนี้นะครับที่คนนิยมใช้กัน นะ ปืนแบบนี้นะครับมีความจุของกระสุนปืนเนี่ย โดยทั่วๆไปนะครับ ปืน เก้ามิลลิเมตรเนี่ยก็อยู่ที่ สิบห้าถึงสิบเก้า นัด กระบอกนี้จุได้ถึง สิบเก้า นัด นะ บวกหนึ่งก็คือ ยี่สิบ จุได้ค่อนข้างเยอะมาก กระสุนที่ใช้ก็ เก้ามิลลิเมตรนะครับ ลูกก็จะประมาณนี้นะ อัตราการยิงขึ้นอยู่กับความไวของนิ้วที่จะกระดิกได้ นะ ค่อนข้างยิงได้เร็วนะครับ วัสดุที่ใช้ทำตัวปืนก็ทำมาจากเหล็กล้วนทั้งกระบอก มวลตัวปืนเนี่ยค่อนข้างมาก นะ ตีกลมๆก็ประมาณสักหนึ่งโลโดยประมาณนะครับ ระบบกลไกนะครับ เรื่องของความปลอดภัย นะ ก็จะมีเรื่องของ thumb safety นะครับ มาให้ แบบนี้ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการลดนกครึ่งทาง half cock อันนี้คือเรื่องของความปลอดภัย ไม่มีสมอล็อกเข็มนะครับ ปืนแบบนี้ นะ อ่าผ่าน อันนี้คือ ซี แซด Shadow วัน นะครับ ต่อไปมาดูที่ปืนหักลำไทยประดิษฐ์นะครับ สเปคคร่าวๆนะครับ ปืนแบบนี้ รูปทรงเนี่ยเหมือนกับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ปืนโค้นะครับทำเลียนแบบมาเหมือนกันเลยนะครับ การทำงานก็คือ ใช้การหักลำนะเพื่อที่จะบรรจุกระสุนเข้าไปนะครับเป็นรูปแบบนี้ ใส่เข้าไป ปิด ยิงนะครับจะยิงทีหนึ่งต้องทำการง้างนกเป็นซิงเกิล นะซิงเกิลล้วนนะครับยิงจบแล้วก็ทำการ เปิดนะครับลำกล้องเพื่อ คัดปลอกออกนะครับก็จะดีดไปนะอย่างที่เห็นนะครับ ยิงทีหักทียิงทีหักที นะเรื่องของความปลอดภัยนะครับจริงๆแล้วปืนกระบอกนี้จะมี safe มาให้แต่ safe ตัวนี้ผมยึดตายตัวไปแล้วนะครับเพราะว่ามันคลาย ตอนที่ยิงเนื่องจาก recoil มหาศาลนะครับปืนแบบนี้ นะ magazine ไม่มีนะครับทำเลียนแบบรูปทรงเนี่ยเลียนแบบหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะอัตราการยิง ช้ามาก นะค่อนข้างช้าทีเดียวนะครับไอ้เจ้าตัวปืนหักลำไทยประดิษฐ์วัสดุที่ใช้ทำตัวปืนก็ทำมาจากเหล็กกล้า ทั้งกระบอก นะฮะเหมือนกันนะครับกับตัว Shadow One เนี่ยนะครับเหล็กทั้งกระบอกเลยมวลตัวปืนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน กรัมนะบวกเล็กน้อยก็คือโลเศษเศษนะครับโลเศษเศษ ยิงทีหักทีเรียกว่าต่างกันโดยสิ้นเชิงในเรื่องของการยิงนะครับ recoil นะครับเจ้าตัวนี้นะถือว่าคุมได้ง่าย recoil ตัวนี้คุมยาก นะถีบระเบิดระเบ้อเลยนะครับมหาศาลนะเรื่องของแรงถีบ แต่ทีนี้ main ความคิดหลักนะครับในเรื่องของปืนที่ที่ดีที่สุดนะครับตรงนี้มีแนวความคิดนะครับซึ่งผมกับครูเอกเนี่ยคิดตรงกัน ตรงที่ว่าปืนที่อยู่กับเราไม่ว่าจะเป็นปืนอะไรก็แล้วแต่ ถือว่าเป็นปืนที่ดีที่สุดแล้วสำหรับเรานะครับถ้าเผื่อว่าเราไปเทียบกับคนอื่นเนี่ยมันก็จะมีข้อเปรียบเทียบค่อนข้างมากนะดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่เกิดการเปรียบเทียบเมื่อนั้นมันจะเกิดกระแสทางลบขึ้นมานะไม่ว่ากับปืนเราหรือว่าปืนใครก็แล้วแต่ นะครับสุดท้ายแล้วก็คืออย่าเปรียบเทียบนะปืนที่อยู่กับตัวเราเนี่ยถือว่า เป็นปืนที่ดีที่สุดนะทีนี้กลับมาที่เจ้าตัวปืนสองกระบอกนี้นะครับถ้าสมมติว่ามีการยิงต่อสู้ป้องกันตัวกันมีการยิงกันจริงๆนะในระยะประมาณสักสิบห้าเมตรหรือว่าเกินกว่านั้นยี่สิบเมตรนะครับถามว่าในการยิงระหว่าง ซี แซด Shadow One กับตัวหักลำไทยประดิษฐ์ นะโอกาสที่จะยิงโดน ใครที่จะมีโอกาสยิงโดนมากกว่าระหว่างสองกระบอกนี้ Shadow One นะหรือหักลำไทยประดิษฐ์ คำตอบคือ ในส่วนตัวนะเท่าที่ผมเนี่ยเคยยิงมาทั้งสองกระบอก ด้วยเป้าระยะไกลนะครับ ปืนที่มีโอกาสยิงได้ โดนเนี่ยมากกว่านะครับเรียกว่าหลับหูหลับตายิงชี้ลำกล้องไปแล้วก็พ่นออกไปเลย นะนั่นก็คือปืนประเภทลูกปลาย ประเภทนี้แน่นอนนะครับเพราะกระสุนเนี่ยมันออกไปเป็นกลุ่ม นั้นในการโดนเนี่ยอาจจะโดนแขนโดนขาโดนหัวคือมันโดนหมดนะครับต่างกับปืนแบบนี้ นะครับส่วนใหญ่วิถีกระสุนนะถ้าหลับหูหลับตายิงมันก็จะมุดลงดิน ซะส่วนใหญ่ นะปืนแบบนี้นะครับอันนี้คือจุดที่ผมเนี่ยรู้สึกว่ามีความแตกต่างนะลูกปลายจะได้เปรียบมากกว่าปืนที่ยิงนะครับผ่านเกลียวลำกล้อง แต่ นะมันมีแต่ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนที่มีการฝึกฝนหรือนักกีฬานะครับที่มีการฝึกฝนปืนของตัวเองมา ผมว่านะผมว่า ปืนแบบนี้จะมีความแม่นยำสูงกว่าชัดเจน สูงกว่าชัดเจนคือคุมได้เลยนะครับว่าจะให้เข้าส่วนไหนของร่างกาย มันสามารถ control แล้วก็ควบคุมได้ตำแหน่งที่กระสุนเนี่ยจะตกกระทบเป้าหมายแต่ปืนแบบนี้ ต่อให้จะฝึกฝนมาดีขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับไอ้เจ้าเม็ดลูกปลายเนี่ย มันไม่สามารถไป control นะครับกระสุนแต่ละเม็ดได้ นะบอกไม่ได้เลยว่าจะเข้าตรงไหน นะซึ่งก็มีความอันตรายตรงที่ว่าในกรณีที่เราจะยิงขู่ นะเราส่งเดชนะครับยิงไปมั่วเลยปรากฏว่าเข้าหัว อันเนี้ยก็คือเรียบร้อยแต่ถ้าเป็นปืนที่ยิงกระสุนออกไปเพียงแค่นัดเดียวอันเนี้ยเราสามารถ control ควบคุมกระสุนได้นะก็มีความแตกต่างกัน แต่ก็มองอีกมุมหนึ่งสมมติว่าเราเปลี่ยนมุมมองดูนะครับอีกมุมหนึ่งนะถ้าความเป็นความตายอยู่ตรงหน้า นะความเป็นความตายอยู่ตรงหน้านะครับคนร้ายหรือว่าโจรขโมยเนี่ยสาดกระสุนมาโอ้โหเป็นเป็นห่ากระสุนเลยนะครับยิงแบบไม่หยุด นะเราอยู่หลังที่กำบังนะครับทีนี้ถ้าเผื่อว่าไม่โต้ตอบก็อาจจะถูกยิงตาย นะถูกจ่อยิงนะครับเดินเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็อาจจะยิงเราถึงแก่ความตายได้เราก็ต้องมีการสวนนะมีการสวนออกไปนะครับระหว่างที่เราใช้นะครับตัว Shadow One นะยิงปึ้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 งไปนะครับรัวแบบเต็มที่เลยอย่างเร็วๆนะให้หมดแม็กอาจจะมีช่วงของเวลาในการเหนี่ยวไกเนี่ย นะอยู่ในประมาณสัก สามถึงสี่ วิ นะอาจจะบวกลบนะครับอยู่ในช่วงประมาณนี้ สามถึงสี่ วินาที นะกลับกันถ้าเผื่อว่าเรายิงด้วยเม็ดลูกปลายปืนหักลำไทยประดิษฐ์ นะแบบนี้ ตุ้มเดียว นะวินาทีเดียวนะครับชี้ไปที่เป้าหมายแล้วก็เล็งนะครับผ่านไป นะหนึ่งวินาทีออกได้เก้าเม็ด ออกได้เก้าเมตร นะ ก็ถือว่ามีความอันตรายกับเป้าหมายที่เรายิงออกไป นะแต่มันก็มีข้อจำกัดอยู่พอสมควรนะครับปืนหักลำไทยประดิษฐ์ ข้อจำกัดนั่นก็คือถ้าตัวปืนนั้นเป็นตัวปืนที่อาจจะเก่านะอาจจะเก่าอาการติดขัดเกิดขึ้นแน่นอน แล้วช่วงจังหวะเวลานะครับหน้าสิ่วหน้าขวานเกิดติดขัดนี้ก็หมายถึงชีวิต นะก็หมายถึงชีวิตนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็มีทั้งข้อที่ดีแล้วก็ข้อที่เสียในเวลาเดียวกัน จึงนำไปสู่เรื่องราวนะครับที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยสู่ข้อสรุปว่าอย่าได้เอาปืนตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับใครปืนมันจะดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับจังหวะขึ้นอยู่กับเวลาและ ผู้ใช้เป็นสำคัญ นะครับก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ สรุปแล้วก็คือทั้งคู่นี้ ถ้าถึงเวลาต้องใช้ มันก็เป็นปืนที่สุดยอดด้วยกันทั้งคู่ นะครับไม่มีใครด้อยหรือว่าเสียเปรียบกว่าใคร นะครับประมาณนี้นะคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้นะครับโดยประมาณก็เท่านี้นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ